สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ความน่ารักมาฝากค่ะ น้องมีตังนอนแล้ว หมาอ้วนนอนแล้วค่ะ พักผ่อนสบายใจเฉิมค่ะ อ่า พี่ลูกตาลอยู่พูน มุมในพุ่นอ่า พี่ลูกตาลเขาอยู่มุมมุมลึก อืมถ่ายยากพี่น้อง อืม เพิ่นเข้าไปข้างในพุ่นพี่ลูกตาลน่ะเพิ่นบ่ยอมให้ถ่ายเพิ่นง่ายๆเด้ อ่า ไม่เหมือนมีตังอืม มีตังนี่เขาจะอยู่ใกล้แม่ตลอดขยับให้ให้ เอฟ ซี เห็นอีกหน่อยค่ะลูกเออ ขยับให้ เอฟ ซี เห็นอีกหน่อยค่ะเออ ความน่ารักมาฝากพี่น้องน้องมีตังเขานอนแล้วเนี่ยอ่ะ ดาราประจำช่องดาราประจำช่องอืมนางเอกเรา นางเอกเรานะเนี่ยนะน้องมีตังนี่ก็เป็นนางเอกนะคะเนี่ยนะ ดาราประจำช่องนะคะเนี่ยนางเอกไง นางเอกไงได้นี่เออ อันคลิปคลิปอัน เพิ่งสิแตกล้านไป อ่าแตกล้านกับดารานี่แหละดาราประจำช่องว่าแต่เพิ่นมาเสิร์ชสาย อ่า บางเทื่อก็ถ่ายคลิป ถ่ายบ่ได้ตัวพี่น้องคันอันนี้เพิ่นต้องเข้านำอืม บางเทื่อเราสิถ่ายคลิปจั่งซี้เพิ่นก็ย่างเพิ่นก็มาเด้ออืม เหมือนกับว่ามันบ่แม่นคอนเทนต์ดอกพี่น้องมันเป็นชีวิตประจำวันอืมชีวิตประจำวัน อ่าคอนเทนต์ก็สิใส่ใส่ผ้าขนหนูนี่แหละ ใส่ผ้าขนหนูนี่คอนเทนต์แต่ว่านี่ เป็นชีวิตประจำวัน เขาสิอยู่นำตลอดอืม อันมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามว่าคอนเทนต์ต้องใส่ผ้าขนหนูต้องใส่ผ้าขนหนูด้วยเหรอเพิ่นว่าเออ เอา ก็ใส่อันเสื้อผ้านะคนเบิ่งน้อยยอดวิวบ่ดีเนาะเออ คนเบิ่งน้อยยอดวิวบ่ดีแล้วก็เหรียญขึ้นน้อยคันใส่จั่งซี้นี่เออคนก็เบิ่งหลายยอดวิวก็ดีเหรียญก็ขึ้นหลายเออ มันก็บ่ได้น่าเกลียดอิหยังดอกพี่น้องว่าบ่อืม คันส่วนตัวนะ ส่วนตัวมุมมองส่วนตัวนะนี่ส่ำนี้บ่บ่ถือว่าน่าเกลียดเดะพี่น้องอืม เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังจนอุจาดจนอุบาทว์จน แบบอันนี้เกินไปน่ะนะเออมันบ่ได้แบบว่ามันบ่ได้เกินไปเกินงามอะนะ มันก็อยู่ในขอบเขตนี่ อยู่ในขอบเขตที่ว่า มันก็ยังบ่ได้ น่าเกลียดอิหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะเออข้างในก็มีกางเกงก็ใส่กางเกงอยู่เดะพี่น้องนี่มีกางเกงในอยู่เดะข้างในน่ะ บางมื้อก็กางเกงขาสั้นทับกางเกงในพร้อม บางมื้อก็ใส่แต่กางเกงในกางเกงใน ใส่กางเกงในอยู่นี่กางเกงในสีดำสีหยังหลายสีหลากหลายเออ ก็ใส่กางเกงในเสื้อก็ใส่เสื้อในไว้อยู่นี่อือ อือ ก็ใส่เสื้อในอยู่นี่ เสื้อก็ใส่เสื้อในเห็นบ่นี่ เราก็ใส่เสื้อในบ่ได้แบบ ไอ้อุจาดอิหยังกะด้อกะเดี้ยบ่ได้น่าเกลียดบ่ได้แบบอันนี้นะพี่น้องพี่ลูกตาลย่างผ่านกล้องไปแล้วนี่เห็นบ่ก็ใส่เสื้อข้างในก็มี ในก็ใส่กางเกงใน บ่ได้เฮ็ดแบบ จนแบบอันนั้นขนาดนั้นนะพี่น้องเออ ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่แต่ว่าอันใดที่แบบน่าเกลียดจนเกินไปก็บ่กล้าเฮ็ดคือกันนั่นล่ะวะ <laughs> เออ ก็บ่กล้าคือกันพี่น้องคันอันใดที่มันคักๆเออคันคักหลายก็บ่กล้าเด้เออ อยู่ในขอบเขตอยู่ส่ำนี้ล่ะได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะอืม ความน่ารักของลูกมาฝากน้องมีตังพี่ลูกตาลย่างผ่านไปแล้วพุ่น ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆ